เฮ้ยเช้าวันนี้อากาศมันสดใสจังเลยว่ะ
หยุดนะ
เฮ้ย
ข้าไม่ได้จะถามเจ้า
มีอะไรเหรอครับพี่
เจ้าพอมีร้านไก่ตัน หรือร้านเติมเกมที่ไม่โกงไม่แกนบ้างไหม
เฮ้ยนึกว่าจะเรื่องอะไร ถ้าร้านเติมเกมก็ร้านนี้เลยครับ ขั้นเทพมีบริการกิฟผลปีศาจและแท่มต่างๆ rate ถูกใจ แถมยังมีรหัสไก่ตันให้เลือกอีกมากมาย และเกมอื่นๆอีกเพียบ
โอ้โหถ้าคุ้มขนาดนี้เอาใจผมไปเลย ไปขอตังค์แม่เติมเกมดีกว่า
เออ ลิงก์เว็บใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจเซอร์ไพรส์รหัสเวลตันให้กับลูกกระจอก แถมยังมีผลโมจิพร้อมพาไปทำตื่นอีกด้วย แต่ก่อนอื่นเลยครับทุกคนตอนนี้ลูกกระจอกผมมันกำลังฟาร์มอยู่ข้างหลังผมครับผมเห็นมันฟาร์มมาตั้งนานแล้วครับทำไมเวลมันยังเท่าเดิมวันนี้ผมเลยจัดรหัสไก่ตันมาเซอร์ไพรส์เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปหามันกันเลยเฮ้ยน้องหยุดก่อนดิ
มีอะไรครับพี่
พี่ขอถามเองหน่อยดิน้องว่าเองเล่น Blox Fruits มานานยังวะน้อง
นานแล้วครับ
ถ้าเองเล่นนานแล้วทำไมเวลเองมันยังเท่าเดิมวะน้อง
พอดีเน็ตผมมากากเกินอะครับพี่ <laughs> ก็เลยฟาร์มมาสอบไม่ได้อะครับพี่
อ้าวอ้าวเฮ้ยน้องไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้วันนี้พี่มีรหัสไก่ตันมาให้เองวะน้อง
จริงเหรอครับ
คนอย่างพี่ไม่เคยพูดโม้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่น้องมันได้ไอดีแล้วนะกันนะครับไปกันเลย และนี่ก็คือรหัสที่ผมให้น้องนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าในตัวมีอะไรบ้าง นี่มีหมัดก๊อตและผลโมจิเดี๋ยวเรามาดูรีวิวจากลูกกระจอกผมเลย
ท่าที่หนึ่งหมัดไฟทะลวงมิติโลก ปูม ท่าที่สองเชือกโมจิเหนียวนึบจิ๊กจิ๊กจ้าท่าที่สามโดนัทยังมีรูและเมื่อไหร่ยูจะมีใจ จุกกูเสียบ
แต่ก่อนจะเริ่มลงดันผลโมจิแต่พี่ต้องเสียผลโมจิตื่นของพี่อะครับ แต่เพื่อนลูกน้องพี่ทำได้อยู่แล้วครับสวบเข้าไปเลยครับ ปลาสนีไปทีดยาเยอะเอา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  ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย let's go ภารกิจพาน้องทำผลโมจิตื่นได้เริ่มต้นขึ้นโดยมีผมเป็นกัปตันทีมที่คอยสั่งการที่พูดไปก็ไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อเอาเท่เท่านั้นแหละ และส่วนหน้าที่ของลูกกระจอกของผมนั้นก็คือนั่งบนเรือไปเฉยๆและมีชีวิตรอดไปถึงตอนที่พวกผมโค่นไอ้คาตาคุริมันลงไปได้ และแล้วภารกิจก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นจนมาถึงเกาะสุดท้ายแล้วครับเองจะไหวจริงๆกับพระสามองค์หรอคาตาคุริเอ้ย นี่แน่นี่แน่อึดมากเหรอฮะอึดมากเหรออึดมากเหรอตายไปซะ และแล้วการลงดันผลโมจิ skill ที่หนึ่งก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายและนี่ก็คือผลงานชิ้นแรกของพวกเรา ไปทำ skill ที่สองกันต่อเลยเสียตังค์อะไม่ว่าแต่เสียหน้านี่แหละไม่ได้เลยครับก็ผมมันคือราชาโจรสลัดผัก ฝีมือของเจ้ามันมีแค่นี้เองเหรอไอ้คาตาปุริแน่จริงก็จะหนีไปฟ้องแม่เองละกัน ได้มาแล้วครับ skill ที่สองกงล้อโมจิสุดเท่ หลังจากนั้นพวกเราก็ลงดันต่อยาวๆเลยครับหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อก่อนนะครับ ขึ้นเรือไม้น้อง และนี่ก็คือ skill ที่สี่ที่ได้มากดไลค์น้องมันหน่อยครับทุกคนยอมขอบตาดำเพื่อผลโมจิตื่นเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นกลุ่มโจรสลัดผักของผมได้พักการลงดันไว้ก่อนครับเนื่องจากตังม่วงมันไม่พอเราเลยไปฟาร์มตังม่วงกันยาวๆเลยครับ เอาจริงๆนะครับทุกคนที่ผมเคยลงดันมาผมว่าผลพลาดนี่เลยครับลงดันยากสุดแล้วครับมันทำเอาซะผมเกือบขิดไปหลายรอบเลยครับในความคิดของทุกคนทุกคนว่าผลไหนลงดันยากสุดลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ลงดันผลโมจิกันต่อครับจนครบทุก skill เลยครับ โอ้โหโอ้แต่ไม่หยุดพ่องไปนักมวยแล้วเนี่ยโอ้โหกูเกือบตุย นี่ได้ไปแล้วครับ skill ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆขาดอีกหนึ่ง skill ไปทำกันต่อเลยพวกเจ้าอย่าบังอาจมาห้าวกับข้าเช็คประวัติแกงข้าหรือยังเคลียร์เกาะที่หนึ่งไปที่เรียบร้อย เกาะที่สองเคลียร์แล้ว เกาะที่สามก็เคลียร์ไปอีกเกาะที่สี่ก็ไม่เหลือครับต่อไปเป็นเกาะสุดท้ายแล้วครับทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยครับแต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับกว่าจะผ่านมาได้แต่ละเกาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่น้องมันเล่นโคตรจะค้างเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่น้องมัน up skill สุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับเย้ในที่สุดลูกกระจกผมมันก็ได้ผลโมจิตื่นทุก skill แล้วครับทุกคนเสียไปอีกห้าพันเสียไปนี่ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยครับทุกคน
ฟังที่หนึ่ง skill โมจิแขนใหญ่ ลูกหลามเห็บตก
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนชื่อที่น้องมันคิดให้แต่ละ skill โคตรเฟี้ยวไปเลยใช่ไหมครับทุกคนแต่ทุกคนจับตาดูจุดนี้ให้ดีๆนะครับโทรศัพท์ว่าสู้ชีวิตแล้วแต่น้องมันสู้ชีวิตมากกว่าครับมันเล่นไปได้ยังไงครับโคตรค้างเลยครับดู ชี้โคตรกระตุก skill สุดเท่มาแล้วว่ะ เอาเอาไปแล้วเฮ้ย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 ตูมเชี่ยโคตรสวย และนี่ก็เป็น skill สุดท้ายของผลโมจิตื่นแล้วนะครับ และแล้วภารกิจพาลูกกระจอกทำผลโมจิตื่นก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปอย่างได้ด้วยดีครับ เออมันพูดแบบนี้เปล่าวะ ช่างมันเถอะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเรากันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยน้องจะจบคลิปนี้เอารหัสคืนนะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่พูดกันไว้เลยอ่ะครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่นให้จริงให้จริงให้จริง